สถานีต่อไป พญาไท ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ได้ที่สถานี
ก็โอเคแล้ววันนี้เรียบร้อยทำพิธี อธิษฐานจิตนะครับ ให้กับเข็มที่ผมจะใช้นะฮะ วันนี้ก็เลิกดียามดีอยู่นะครับฝน เมื่อกี้มาฝนตกเลยพอมาใกล้ๆแล้วฝนไม่ตกแล้วโอเค ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับเลยเดี๋ยวจะดูกันว่าขากลับจะแวะไปไหนต่อเปล่า นะครับ นี่มาก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรเลย <laughs> วันนึกไม่ถึงว่าจะมา ก็เลยถ่ายภาพเก็บภาพไปหน่อยแล้วกันเพราะจริงก็เคยมาถ่ายภาพครั้งนึงแล้วแต่ตอนนั้นมาเราไม่ได้เปิด เรามาตอนที่เขาไม่ได้เปิดพระอุโบสถนะนี้วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ เข้าไปเลย ได้เห็นนะพระเสริมนะครับ นะ1 ใน 3พระเสริมพระสุขพระใสนะครับ วัดปทุมนะฮะปทุม นี่ก็พารากอนนะฮะ พารากอนอันนี้ก็เซ็นทรัลเวิลด์ ไม่ได้มานานอะไรก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะนะฮะ ครับ ไม่ได้มานานนะฮะ มีช่วงโควิดด้วยมั้งก็เลยไม่ค่อยมีใครมากันมั้ง ได้มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่อัปเดตล่าสุดนะครับหลังโควิดนะฮะ เขาก็เปิดประตูด้านเดียวนะครับนี่ให้เข้ามา กราบสักการะลุงเชยได้นะครับ พอดีว่าขากลับ ไม่ได้กลับบ้านเลยไปมาแวะมาหาลุงเชยหน่อย <laughs> ไม่ได้มานานนะฮะ ถ้าใครว่างๆก็มาไหว้ได้นะครับขอโชคขอลาภอะไรได้นะฮะ วันนี้คนมา ถวายนะมาบนอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านหลัง ก็มาดู ถวายอะไรนะฮะ นี่ เขาก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะครับ นะครับ ก็บรรยากาศก็ยังเงียบๆครับ แต่ถ้าเป็นทุกวันเดือนออกเอ้ยวันหวยออกสิ ใกล้ๆแหละใกล้ๆคงจะมีคนมาอะไรเงี้ยขอโชคขอลาภขออะไรได้หลายๆอย่างนะขอได้หลายอย่าง ทำบุญนะครับลุง ช่วยขออนุญาตนะวางตรงไหนเอ่ยวางตรงมือไหม วางนี้แล้วกัน ย่านเด็กนี้นะครับ ว่าไม่ได้มานานนะ ก็เดี๋ยวบางคนก็มีให้ นาฬิกานะครับการแต่งกายต่างๆนะฮะ ก็ครับ มาไหว้ลุงเชยก็มาไหว้เฉยนะครับไม่ไปขออะไรนะฮะไหว้แล้วก็กลับ เพราะไหนๆก็มาแล้วก็แวะซะหน่อย นะครับที่นี่ก็เปิด เริ่มเปิดให้ตามปกติแล้วนะหลังจากโควิดปิดมานาน นะครับ วัดก็มีงานศพมีอะไร นะฮะ ใครว่างๆก็มาแวะไหว้ลุงเชยได้นะครับลุงเชยได้เพราะที่นี่เด่นโชคลาภมากนะฮะเด่นมาก ขอจัดนะ